สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับผมวันนี้เราพามาชม Nissan Almera นะครับปีล่าสุด 2020 นะครับคันนี้ใส่สเกิร์ตนะครับชุดเต็มรอบคันนะครับ Lumga AZ2 นะครับตัวนี้มีโปรนะครับผมราคา 16,000 บาทรอบคันแถมฟรีสปอยเลอร์แนบ 1 ชิ้นนะครับ ก็คือซื้อสเกิร์ต4ชิ้นก็แถมสปอยเลอร์ไป 1 ชิ้นได้เต็ม 5 ชิ้นไปเลยนะครับ ตอนนี้ด้านหน้าชิ้นใหญ่นะครับครอบทั้งกันชนนะครับ หล่อมากนะครับผม แต่งแล้วดูดุๆเลย เพิ่มสีดำเงานะครับเข้ามา ได้ดูดุดันมากขึ้นนะครับ เส้นสายนะครับ คมๆ นะครับด้านข้างก็เป็นสีตามรถนะครับคันนี้สีขาวมุกตัดด้วยดำเงานะครับ เนี่ยครับผมด้านข้างตัดดำเงา ด้านหลังก็สีตามรถนะครับตัดดำเงาเหมือนกันนะครับผม ออกมาสวยงามนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้สปอยเลอร์ตัวแถมนะครับ แบบยกนะครับสีดำเงานะครับหรือจะเลือกสีตามรถก็ได้ครับ คันนี้ลูกค้าเลือกดำเงาให้ดูดุๆนะครับ สนใจชุดนี้มาจัดได้เลยนะครับที่ร้าน BR Skirt นะครับแนะนำเลยครับตัวนี้งานเนี้ยบนะครับ ดีไซน์สวยด้วยกำลังฮิตเลยครับผม นี่นะครับผมวันนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับฝากร้าน BR Skirt ด้วยนะครับโซนมหาชัยพระราม2นะครับผมติดห้างเซ็นทรัลมหาชัยเลยอยากแต่งแบบนี้ทักได้เลยครับผม นี้ไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ